Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นพดล Story Podcast นะครับ วันนี้จะเอาหนังสือเล่มที่ชื่อว่า Help Your Child Make Friends นะครับ เขียนโดยคุณ Poppy O'Neill มารีวิวให้ฟังนะ ก็น่าจะเป็นหนังสือที่ตอนมีอยู่ช่วงหนึ่งนะ อ่านหนังสือเกี่ยวข้องกับการเลี้ยงลูกเยอะเลย หลายๆเล่มนะครับ ซื้อมาก็ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับ เป็นอีกหนึ่งธีมของหนังสือที่ผมชอบอ่านนะ ก็อ่านเสร็จแล้วเห็นประโยชน์ แต่ก็จะทยอยมารีวิวนะครับ ไม่ได้อยากจะหยิบเดี๋ยวสัปดาห์นี้จะเป็นเรื่องของเลี้ยงลูกอย่างเดียว หรือว่าอีกสัปดาห์นึงเป็นเรื่องของอะไรดีล่ะพัฒนาตัวเองอย่างเดียวก็พยายามจะสลับกันนะครับ เผื่อว่าบางคนสนใจบางเรื่องเนาะจะได้ไม่เบื่อนะอ่ะหนังสือเล่มนี้เขาพูดถึง 101 วิธีนะครับในการเลี้ยงลูกให้มีความสุขในมุมของการที่จะทำให้ลูกมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนๆ ผมว่าประเด็นตรงนี้เนี่ยหลายคนหรือหลายครอบครัวก็อาจจะเจอประเภทที่ว่าลูกแกล้งเพื่อนมั่ง ลูกโดนเพื่อนแกล้งมั่ง ลูกทะเลาะกับเพื่อนมั่งโน่นนี่นั่นเยอะเลยนะอ่านมาแล้วก็มันก็มีเทคนิคหรือมีไอเดียหลายๆข้อนะอ่ะมาเรามาเริ่มกันผมคงไม่ได้พูดทั้ง 101 วิธีนะครับ แต่คงเลือกมา อันแรกเนี่ยเขาบอกว่าให้ลูกได้เข้าใจนะว่าเราไม่จำเป็นจะต้อง perfect ถึงเราถึงจะมีเพื่อนที่ดีได้ โดยเฉพาะเด็กๆที่มีความรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองอ่ะคือเขารู้สึกว่าเขายังไม่ดีพอเพื่อนๆเลยไม่รักไม่จำเป็นนะครับ แล้วก็มนุษย์เราไม่มีใคร perfect นะครับ บอกเพื่อนๆให้รู้ว่ามันไม่จำเป็นต้องเป็น perfect เป็นคนที่ไม่มีจุดอ่อนเลย ฉันต้องเรียนเก่ง ฉันต้องนิสัยดี ฉันต้องทุกอย่างเพื่อนถึงรักอันนี้ไม่ใช่นะครับ ถัดไปข้อแนะนำวันนี้ก็ดีนะครับ เขาบอกว่าอยากจะมีเพื่อนที่ดีใช่ปะคุณต้องเป็นเพื่อนที่ดีกับตัวคุณเองก่อน แปลว่าคุณต้องรักตัวเองก่อนนะ ถ้าเรายังรักตัวเองไม่ได้เลย เราจะไปรักเพื่อนได้ไง หรือจะให้เพื่อนมารักเราได้ยังไงนะครับ เพราะนั้นก็เป็นการเสริมสร้างความมั่นใจในตัวเองของเด็กๆนะครับ อันนี้ก็จะช่วยเราได้เยอะพอสมควร อีกเรื่องคือเขาบอกว่าให้เราแยกแยะระหว่างสิ่งที่เราจัดการได้หรือควบคุมได้ กับสิ่งที่เราจัดการไม่ได้นะครับ คือบางทีเนี่ยเราไปกังวลกับสิ่งที่มันจัดการอะไรไม่ได้ เขาจะคิดยังไงแบบไหน อันนั้นเราจัดการไม่ได้หรอกนะครับ กังวลไปก็เท่านั้น เราก็ไปเปลี่ยนความคิดเขาไม่ได้ แต่สิ่งที่เราจัดการได้คืออะไร พฤติกรรมของเรานะ การกระทำของเรา อันนี้เราบริหารจัดการ ถ้าเราทำแล้วเราทำดีที่สุดแล้ว แต่เขายังไม่ชอบ เขายังว่าเรา อันนั้นจัดการไม่ได้นะครับ แยกแยะออกจากกัน ถัดไปสอนให้ลูกรู้ว่าควรมี growth mindset growth mindset คือทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้ เราไม่ใช่ว่าฉันเกิดมาโง่ ฉันเกิดมานิสัยแบบนี้ ฉันเปลี่ยนไม่ได้หรอก เปลี่ยนได้ทุกเรื่องนะครับ เปลี่ยนได้ทุกเรื่อง เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เรามี growth mindset ไว้ แล้วเราก็จะพัฒนาตัวเอง คนที่มี fixed mindset คือแบบฉันเป็นของฉันอย่างเงี้ย ฉันจะไม่เปลี่ยนและฉันเปลี่ยนไม่ได้ด้วย มันก็ยากแล้ว ถ้าเราจะตั้งต้นมาจากคำว่าเปลี่ยนไม่ได้เนาะ แล้วบอกว่าเพื่อนจะต้องมารักฉัน แต่ว่าฉันไม่เปลี่ยนหรอก อย่างเงี้ยยาก อีกอันที่เราสอนลูกได้คือให้เขารู้จักขอบคุณเนาะ วิธีการคือเราก็อาจจะทำให้เขาดูเป็นตัวอย่างนะครับว่า อะไรก็ได้นะ วันนี้ขอบคุณที่มีอาหารกินอร่อยๆ วันนี้ขอบคุณที่อากาศดี อะไรก็ได้นะครับทำให้เขาเห็นนะครับ แล้วก็ลองให้ลูกลูกเราเนี่ยขอบคุณบ้างนะครับ เขาจะซาบซึ้งกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นรอบตัวเขา จริงๆ เรื่องนี้ไม่จำเป็นเฉพาะเด็กนะ ผู้ใหญ่ก็ช่วยได้นะ ตอนนี้เนี่ยผมได้เขียนไอ้ gratitude journal เนี่ยทุกคืนนะครับก่อนนอน แล้วผมจะเขียนเป็นสิ่งสุดท้ายก่อนที่ผมจะปิดไฟนอนเลยนะครับว่าวันนี้ 3 เรื่องที่ผมคิดว่าเป็นเรื่องดีๆกับชีวิตผมมันมีอะไรบ้างนะครับ ถัดไปถ้าเราอยากที่จะให้ลูกเราเนี่ยมีความมั่นใจ เพราะว่าเด็กที่มีความมั่นใจในตัวเองเนี่ยจะมักจะเป็นเด็กที่มีเพื่อนนะ เด็กที่ไม่ค่อยมั่นใจมักก็จะไม่ค่อยกล้าหรือว่าไม่ค่อยมีเพื่อนมากนัก เขาบอกว่าลองให้ลูกๆเรานะครับลองให้เด็กๆเนี่ยสอนเราทำอะไรบางอย่าง คือเด็กๆเนี่ยอย่าไปดูถูกเขานะครับว่าเขาไม่รู้หรอกเรารู้ดีกว่าเขาทุกเรื่องไม่จริงครับ เรื่องเทคโนโลยีบางอย่างเด็กเก่งกว่าเรานะครับ เรื่องบางเรื่องเด็กมีความรู้มากกว่าเรา ให้เขาสอนเรานะครับ สัก 20 นาที 30 นาที ให้เขาเป็นผู้นำเลย อย่างนี้เป็นการเสริมสร้างกำลังใจเสริมสร้างความมั่นใจกับเขา ในเรื่องความสัมพันธ์อีกเรื่องนึงคือเรื่อง give and take ก็คือการให้และการรับนะสอนลูกเราให้รู้จักทำทั้ง2อย่าง คือให้ลองรู้จักให้นะครับแบ่งปันเพื่อนๆบางอย่างให้ได้ให้ แต่ว่าก็ไม่ได้ให้ซะจนแบบโดนเพื่อนเอาเปรียบขนาดนั้นนะครับ โดนบูลลี่ไม่ใช่แบบนั้นนะเราต้องรู้จักรับด้วยบางทีเพื่อนเราก็อาจจะมีน้ำใจก็ขอบคุณนะครับที่เขาได้ทำอะไรให้กับเรานะครับ เพราะนั้นเราเริ่มกับเขาก็ได้ทั้งให้ทั้งรับเนาะนะครับ ถ้า เขาขอสมมุติว่าลูกเราขอให้เราทำอะไรเนี่ยนะครับ เราก็ช่วยเขานะ แต่ว่าบางครั้งเราก็อาจจะต้องขอให้เขาช่วยทำอะไรด้วยนะครับ ก็สามารถทำได้นะ แล้วเขาจะรู้สึกดีที่เขามีโอกาสได้ทั้งให้และทั้งรับนะ สอนให้เขารู้จักเขาเรียกว่าภาษาทางกายด้วย เขาบอกว่าถ้าเป็นผู้ใหญ่เนี่ยเราจะรู้นะว่าคนนี้ถึงแม้เขาไม่พูดอะไรแต่เขาโกรธ เขาเศร้า เขาเริ่มหงุดหงิดแล้ว แต่ว่าเด็กๆหลายๆคนเนี่ยเขาจับสัญญาณพวกนี้ยังไม่เก่ง ผู้ใหญ่พ่อแม่อาจจะสอนเขาได้ว่าอาการแบบนี้ลูกแปลว่าเขาไม่ค่อยพอใจให้เขาสังเกตนะครับ คือบางทีเนี่ย เนื่องจากเด็กไม่สังเกตเนี่ยบางทีเขาก็ไปพูดล้อเล่นกับเพื่อนยกตัวอย่าง แต่เพื่อนไม่พอใจแต่เขาไม่รู้หรอกเขาคิดว่าเพื่อนขำเพราะแต่ก่อนก็เคยล้อแล้วก็ขำแต่ว่าจังหวะนั้นเขาไม่ขำก็กลายเป็นว่าเพื่อนก็โกรธเขาอย่างเงี้ย สอนให้เขารู้จักภาษาทางกาย อันนี้ก็จะช่วยได้นะครับ อีกเรื่องคือเรื่องความเมตตากรุณานะครับสอนให้เด็กๆเนี่ยรู้จักเรื่องนี้ให้เยอะนะให้สมมุติว่ามีอะไรช่วยเหลือคนที่เขาด้อยโอกาสได้หรือช่วยเหลือสังคมได้เนี่ย วิธีการก็ง่ายๆเหมือนกันนะครับ ก็คือผู้ใหญ่ต้องทำคุณไม่บอกว่าลูกควรทำอย่างนี้ ลูกควรช่วยคนนั้นคนนี้ แต่ว่าพ่อแม่ไม่เคยทำเลย มันก็ยากนะ เพราะว่าเขาไม่มีตัวอย่างให้เห็นเพราะนั้นเนี่ย จริง ๆ มันไม่ได้เฉพาะเรื่องนี้นะครับ ทุกเรื่องเลยฮะที่เราอยากให้ลูกเราทำอ่ะเราต้องทำให้เขาเห็นเป็นตัวอย่างนะครับ ก็จะช่วยได้เยอะนะครับ มาดูอันถัดไปครับ อันนี้เขาบอกว่าให้สอนให้ลูกๆ จะเรียกเคารพกฎของบ้านนะครับ จริงๆก็เหมือนเดิมนะ จะให้เคารพกฎของบ้านก็คือคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องเคารพด้วยไม่ใช่ว่า คุณพ่อคุณแม่ทำได้หมด แต่ลูกๆทำไม่ได้ เช่นผมยกตัวอย่างนะ เช่น ถอดเสื้อผ้าเราต้องใส่ให้มันเอาใส่ถังให้เป็นที่เป็นทาง แต่ปรากฏคุณพ่อคุณแม่ถอดเหวี่ยงกระจายหมด แต่บอกให้ลูกใส่ถังให้เป็นที่เป็นทางเฮ้ยอย่างนี้มันไม่ได้ อย่างนี้เขาก็งง หรือบางทีเขาถามพ่อแม่ก็ผ่านว่า ก็นี่มันผู้ใหญ่แล้วไม่เกี่ยวอ้าว เขาไม่เข้าใจนะครับ <laughs> ว่าทำไมมันถ้ามันเป็นสิ่งที่ดีทำไมผู้ใหญ่ไม่ทำล่ะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เขาเข้าใจกฎนะครับ แล้วถามได้พูดคุยกันได้นะครับ ว่ากฎนี้ทำมาเพื่ออะไรแบบไหนยังไงนะครับ แต่ต้องทำด้วยกันนะครับทำด้วยกัน เอ๊ะเราเข้าใจกฎมันทำให้เขามีความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนยังไง เพราะว่าคนที่เข้าใจกฎระเบียบต่างๆ คนที่ปฏิบัติตามกฎที่มัน make sense ต่างๆเนี่ยนะ จะเป็นคนที่เขาเรียกว่าเข้ากับคนได้ง่ายอ่ะ มันไม่ใช่ว่าฉันจะทำอะไรก็ทำตามใจฉัน ฉันไม่สนใจอ่ะ เพราะว่าถ้าเกิดเราเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเอง ฉันไม่สนใจกฎระเบียบทั้งสิ้นเนี่ย เพื่อนก็ไม่ค่อยอยากคบเท่าไหร่นะ ที่โอ้โหคนนี้ emotional เหลือเกิน จะทำอะไรไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นนะครับ อีกอันนึงที่เขาบอกว่าเราอาจจะสอนลูกได้นะครับ ก็คือเราสามารถที่จะเริ่มต้นพูดคุยกับเพื่อนๆได้ถ้าสำหรับลูกที่อยากจะมีเพื่อนๆนะ คำถามแบบทั่วๆไปอ่ะนะครับ บางคนเขาขี้อายก็เข้าใจแหละ แต่คำถามว่า เอออันนั้นมันคืออะไรอ่ะเอ้คุณทำได้ยังไงอ่ะ เอออันนี้คุณชอบหรือเปล่าอะไรเงี้ยเป็นคำถามปลายเปิดนะครับ ก็ลองฝึกให้ลูกคุยดูถามดูนะครับ ก็อาจจะทำให้เกิด friendship เกิด ความสนิทสนมกันขึ้นมาได้นะครับ อีกเรื่องนึงผมว่าเรื่องนี้เด็กๆก็ต้องได้รับการเรียนรู้นะ ถ้าเราอยากจะมีเพื่อนหรืออยากจะให้ลูกเรามีเพื่อนที่ดีเนี่ย ก็คือคุณต้องเป็นผู้ชนะที่ดีแล้วก็เป็นผู้แพ้ที่ดีด้วยนะครับ ผู้ชนะสมมุติเราเด็กๆเนี่ยเล่นกีฬากันประจำใช่ไหมเตะบอลกันอะไรบ้างกันนู่นนี่นั่นเนี่ยเล่นกัน มันก็จะมีทีมชนะทีมแพ้ สอนให้เขารู้ว่าผู้ชนะที่ดีไม่ใช่คุณชนะแล้วคุณไปเยาะเย้ยเพื่อนว่ามึงกระจอกไม่ได้เรื่องเลยอย่างนี้ไม่ใช่ผู้ชนะที่ดี ผู้แพ้ที่ดีก็ไม่ใช่ว่าเฮ้ยไอ้นี่มันโกงนี่ว่าโหจริงๆกระจอกแต่โกงอะไร อันนี้ก็ไม่ใช่ผู้แพ้ที่ดีนะครับเรียนรู้ครับจริงๆผู้ใหญ่ก็ควรเรียนรู้นะแต่ว่าเด็กๆเนี่ยถ้าอยากให้เขา get along well ก็คือให้เขาเข้ากันได้ดีเนี่ยคุณก็ต้องเรียนรู้ในการเป็นผู้ชนะและผู้แพ้ที่ดี อันถัดไปนะคือต้องรู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเรานะครับทำไมเธอไม่ทำอย่างนั้นไม่เธอไม่ทำอย่างนี้ลองคิด ในมุมเขาบ้างนะว่าถ้าเราเป็นเขาเราจะทำแบบนั้นหรือเปล่านะครับบางทีเราไปคิดในมุมเราอย่างเดียวไงนะครับมุมเขาเนี่ยต้องเป็นมุมเขาจริงๆเลยนะว่าถ้าเขาสมมุติว่าทำไมเธอไม่ทำการบ้านทำไมงานกลุ่มเธอไม่ช่วย ถ้าในมุมเขาเนี่ยเราอาจจะพบว่าเขาป่วยเราอาจจะพบว่า เขามีปัญหากับทางบ้านอยู่ตอนนี้พ่อแม่เขาทะเลาะกันกำลังจะเลิกกันเนี่ย ถ้าเรามี empathy เราเอาใจเขามาใส่ใจเราเนี่ยเราจะเข้าใจว่า ว่าถ้าเราป่วยขนาดนี้เราก็คงไม่ไหวเหมือนกันว่ะหรือว่าถ้าเราแบบมีปัญหาครอบครัวพ่อแม่จะเลิกกันเงี้ยเราคงไม่มีกระจิตกระใจอยากจะเรียนหนังสือแล้วทำงานกลุ่มอะนะคือไม่ได้ว่าจะต้องเอาใจเพื่อนนะแต่ว่าต้องเข้าใจเพื่อนว่าบางทีเขาอยู่ใน stage แบบไหนยังไงนะครับ อีกเรื่องที่ต้องระวังก็คือน้ำเสียงครับ เขาบอกว่าบางทีการใช้น้ำเสียงบางครั้งมันอาจจะไม่เหมาะสมจริงไม่ได้คิดอะไรนะเป็นคนที่เสียงดังเป็นคนที่เสียงดุนู่นนี่นั่นแต่ว่าถ้าเกิดคุณไม่ระมัดระวังน้ำเสียงเนี่ย คุณก็อาจจะทำให้เพื่อนเข้าใจผิด เพราะฉะนั้นลองฝึกพูดกันกับคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ครับว่าเสียงประมาณนี้ มันอาจจะทำให้เกิดความเข้าใจผิดมากน้อยแค่ไหนนะครับบางทีเสียงดังกลายเป็นดุแล้วเพื่อนก็กลัวไม่กล้าจะมาคบเพราะว่าไอ้นี่เสียงดังไอ้นี่ก็บอกว่าทำไมเพื่อนไม่คบวะ จริงๆเขาไม่มีอะไรเลยแต่เป็นคนโดยธรรมชาติเสียงดังเสียงดุเงี้ยก็สอนเขาได้นะครับให้เขารู้ได้ว่าโทนเสียงแบบนี้เป็นยังไงนะ มาดูอันถัดไปครับ อันนี้จะเป็นพวกเกมนะซึ่งผมเห็นบางเกมก็น่าสนใจนะเช่นเขาบอกว่าเกมแข่งผลัดกันชม จริงๆเราทำได้เลยนะลองคุณพ่อคุณแม่ทำกับลูกก่อนก็ได้นะ ผลัดกันชมสมมุติว่าคุณพ่อชมลูกลูกชมคุณแม่คุณแม่ชมคุณพ่อคุณพ่อชมลูกวนไปเรื่อยๆครับผลัดกันชมนะครับอันเนี้ยหรือจะ2คนก็ได้นะแม่กับลูกนะผลัดกันชมว่าลูกชมแม่เรื่องอะไรบ้าง แม่ชมลูกเรื่องอะไรบ้างสลับกันนะครับนอกจากมันจะสร้าง จะเรียกว่าอะไรนะสร้างไอ้ตัว ความมั่นใจให้กับลูกเราแล้วเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นการฝึกด้วยสำหรับลูกเราในการชมคนอื่นแล้วแน่นอนครับ ถ้าเพื่อนๆเนี่ย มีใครชมอ่ะเขาก็ต้องมีความสัมพันธ์หรือมีความรู้สึกที่ดีกับคนที่ชมเขาอยู่แล้วนะครับ อีกอันนึงนะครับเขาบอกว่าจริงๆแล้วถ้าลูกโตพอระดับหนึ่งเนี่ย ให้ลูกสนับสนุนให้ลูกตั้งคลับก็ได้นะ คลับก็คือชมรมอะไรในโรงเรียนซึ่งปกติโรงเรียนทั่วๆไปเนี่ยเขาก็ จะเรียกว่าสนับสนุนอยู่แล้วนะครับถ้าโรงเรียนไม่สนับสนุนตั้งเองก็ได้ฮะ เดี๋ยวนี้เนี่ยการตั้งคลับมันไม่ต้องแบบวุ่นวายเนาะ โซเชียลมีเดียก็ทำได้ใช่ไหม ผมก็ทำ book club อยู่เนี่ยนะครับอยู่ในกลุ่ม Book คอยก็มีสมาชิก 4-5 พันคนเนี่ยที่อยู่ปัจจุบันเนี่ย ก็เป็น interest ของผมอะผมชอบอ่านหนังสือ แล้วก็มีคนหลายๆ คนก็ชอบอ่านหนังสือเหมือนกับผมนะครับอันนี้ก็จะช่วยแล้วทำให้ผมรู้จักเพื่อนๆใหม่อีกหลายคนเลยนะอาจจะยังไม่ได้เคยเจอหน้ากัน บางคนก็เคยเจอเวลาผมไปทำ book club แต่ ก็น่าจะเป็นอะไรที่ ลูกๆเราทำได้เช่นเดียวกัน อีกเรื่องหนึ่งนะครับ คือเรื่องนี้คือเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องของความกลัวใน การถูกปฏิเสธนะครับ เด็กๆผู้ใหญ่ด้วยทุกคนเนี่ยไม่ชอบหรอกการโดนปฏิเสธนะครับ แต่ว่า ถ้าเด็กๆกลัวในการโดนกับปฏิเสธเนี่ยเด็กๆจะไม่ค่อยมีเพื่อนอ่ะกลัวไปคุยกับคนนี้แล้วเขาจะไม่คุยกับเราก็เลยไม่คุยซะเลย โอกาสที่จะมีเพื่อนก็เหลือศูนย์เลยเพราะว่าไม่เคยคุยไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย บอกลูกๆเราว่าการถูกปฏิเสธเนี่ยเป็นไปได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนก็ตาม สมัครเรียนคะแนนไม่ดีก็อาจจะถูกปฏิเสธ สมัครงานสัมภาษณ์แล้วเขาเห็นว่าเราไม่ฟิตกับเขาเขาก็อาจจะถูกปฏิเสธ เพราะฉะนั้นเนี่ย จะเรียกว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติเป็นเรื่องธรรมดานะครับ แต่ถ้าเกิดเรากลัวเราก็จะไม่ได้ทำอะไรเลย คราวนี้เวลาบอกเขาแบบนี้เนี่ยก็ต้องแถมไปด้วยว่าแล้วถ้าถูกปฏิเสธเนี่ย เขาจะต้องจัดการกับชีวิตเขายังไง เขาบอกว่าอย่างแรกต้องยอมรับนะ ถ้ารู้สึกแย่ก็ต้องยอมรับตัวเอง นะครับว่ารู้สึกแย่ไม่ใช่ว่าโดนปฏิเสธแล้วต้องรู้สึกดีไหมแต่ว่ายอมรับแล้วก็เราก็บอกเขานะว่า คุณสามารถมาคุยกับคุณพ่อคุณแม่ได้เลยนะครับ คุณรู้สึกแบบหมายถึงลูกๆเรามาคุยกับพ่อแม่ได้เลยนะครับ ถ้ารู้สึกแบบไหนยังไงแล้วก็บอกเขานั่นคือเป็นความรู้สึกปกติ แล้วมีคนเป็นล้านๆคนทั่วโลกก็เป็นแบบเนี้ย หรืออารมณ์โกรธเหมือนกันนะ คือเด็กๆก็มีนะเล่นแล้วโกรธหรืออะไรเงี้ยเขาบอกว่า ให้เขา identify ความโกรธโดยตั้งชื่อเลย เช่น ตอนนี้ฉันโกรธแล้วนะ ตอนนี้ความโกรธมันมาแล้วนะ ให้เขาพูดออกมาแบบนี้ความโกรธมันจะเริ่มลดลง ถ้าเราตั้งชื่อกับมัน เรา aware คือเราตระหนักรู้กับมันนะครับ โกรธไม่ผิดนะครับ แต่ว่าหลังจากโกรธเนี่ยพฤติกรรมหลังจากโกรธเนี่ย อันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องให้ความรู้เขาว่า คุณลูกๆโกรธเพื่อนโอเค แต่ลูกๆต่อยเพื่อนเนี่ยไม่โอเคนะครับ ต่อยเนี่ยไม่ถูกต้อง แต่โกรธเนี่ยไม่มีอะไรผิด ไม่ใช่บอกห้ามโกรธเพื่อน ห้ามไม่ได้โกรธมันคือโกรธ แต่โกรธแล้วต่อยไอ้ตรงต่อยเนี่ยไม่โอเคนะครับ ถ้า อยากจะต่อยไปต่อยโซฟาแล้วกันอะไรเงี้ยยังจะดีสักกว่านะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงคือการจัดการเรื่องความผิดหวังนะครับบางคนก็อาจจะผิดหวังจากเพื่อน เพื่อนน่าจะทำอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วก็พอผิดหวังไม่มากๆเขาก็จะ give up เขาก็ไม่อยากที่จะทำอะไรอีกแล้วนะครับ คืออย่างแรกก็คือ acknowledge ก็คือรับรู้เขานะครับว่าเขาผิดหวังแล้วเราก็ผิดหวังไปกับเขานั่นแหละนะครับ แล้วก็บอกเขาว่าความผิดหวังเป็นเรื่องปกติเหมือนกันนะครับ แต่อย่าไปโทษตัวเองนะครับ หรืออย่าไปโทษคนอื่นนะครับ ความผิดหวังเป็นธรรมดาของโลกนะ ถ้าเขาเริ่มรู้สึกดีขึ้นเนี่ยลองให้เขาเรียนรู้ว่าเราได้เรียนรู้อะไรจากความผิดหวังนี้นะครับ แล้วบอกเขานะเขา มีสิทธิ 100% เลยในการที่จะได้เพื่อนดีๆนะเขาไม่ใช่ว่าเขาคนอย่างเขาจะไม่มีทางมีเพื่อนดีได้ไม่ใช่ เขาจะมีเพื่อนดีๆนะครับ บางทีเนี่ย จะเรียกว่า ถึงแม้ว่าเพื่อนจะพูดอะไรที่มันรุนแรงทำให้เขารู้สึกแย่ก็ต้องบอกเขาว่าเขาเป็นคนที่มีคุณค่านะครับ อย่าให้เขารู้สึกเสีย self-esteem หรือว่า ความมั่นใจในตัวเองไปนะ อีกอันนะเด็กๆอาจจะเข้าใจว่าโอ้ทำไมเราไม่มีเพื่อนน้อยจังนะบอกเขานะครับว่า quality มีคุณค่ามากกว่า quantity เราผู้ใหญ่เรารู้อยู่แล้วเราไม่จำเป็นต้องมีเพื่อน100คน เรามีเพื่อนแค่2คนเนี่ยเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของเราพอแล้วนะ บางคนมี100คนแต่ว่าไม่ได้รู้จักกันจริงอย่างเงี้ยไม่ work นะครับเพราะนั้นเราไม่ได้นับจำนวนนะเรานับคุณภาพ สอนเด็กให้เข้าใจด้วยนะครับว่าเพื่อนที่ดีมีลักษณะแบบไหน เช่น น่าเชื่อถือ มีความซื่อสัตย์เป็นผู้ฟังที่ดี มีอารมณ์ขันนะครับ หรือมีอะไรที่คล้ายๆกับเรานะครับ ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน แล้วก็เห็นอกเห็นใจกัน ลักษณะแบบนี้คือลักษณะของเพื่อนที่ดีนะครับ ลองถามลูกๆก็ได้นะฮะว่าอยากได้เพื่อนแบบไหนนะครับ บางทีลูกเขาก็จะ come up with จะเรียกว่าอะไรนะคิด character หรือว่าลักษณะของเพื่อนที่เขาเป็นไอเดียอ่ะเป็นคนที่เขาอยากได้ขึ้นมาด้วยนะฮะก็อย่าไปกำหนดว่านี่พ่อเลือกมาให้แล้วเพื่อนต้องคบคนนี้อย่าไปคบคนนั้นนะผมว่ายากนะมนุษย์เราไม่เหมือนกัน เพียงแต่ว่าเราก็ไกด์เขาได้ว่าเพื่อนที่ดีมีลักษณะประมาณนี้ แล้วเพื่อนไม่จำเป็นต้องเป็นที่โรงเรียนอย่างเดียวนะ เรามีออนไลน์ แต่วันนี้ต้องมอนิเตอร์เหมือนกันนะ ว่ามันไม่ใช่การหลอกลวงนะครับ หรือเพื่อนนอกโรงเรียนนะบางทีบางคนก็ได้เพื่อนสนิทจากการที่ไปเรียนพิเศษมั่งไปเรียนดนตรีไปเรียนกีฬาอะไรเงี้ยก็ถ้าอยากจะมีเพื่อนก็อาจจะต้อง expose ตัวเองนะ เช่นคุณพ่อคุณแม่เองแหละต้องพาลูกๆไปเจอคนนู้นคนนี้บ้างนะครับ อยู่บ้านอย่างเดียวมันก็ยากที่จะมีเพื่อนนะ มาอีกเรื่องครับคือถ้าเกิดลูกโดนบูลลี่อ่ะโดนรังแกทำไงนะครับ เขาบอกว่าอย่างแรกเนี่ยต้องบอกลูกๆก่อนนะว่าลูกๆไม่ควรโดนรังแก บางคนเนี่ยเด็กบางคนเนี่ยรู้สึกว่าเขาสมควรแล้วที่จะถูกเพื่อนๆแกล้ง อันนี้ไม่ใช่เลย ต้องแก้ความเข้าใจผิดเขาใหม่ แล้วก็ปรึกษาคุณครูนะครับหรือผู้ปกครองต่างๆเนี่ยก็ต้องคุยกันนะครับว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องในโรงเรียน ซึ่งปกติโรงเรียนก็ควรจะห้ามเรื่องพวกนี้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเราต้องพูดนะบางทีจะให้ครูแบบสังเกตเห็นเองบางทีมันก็ยากนะ อีกมุมนึงถ้าลูกเราไปเห็นคนอื่นถูกรังแกทำยังไง เขาบอกว่าต้องบอกให้ลูกรู้นะว่านี่มันไม่ใช่ สิ่งที่ถูกต้องแต่ต้องเข้าใจนะครับว่ารังแกแปลว่าอะไรนะแต่เด็กๆน่าจะเข้าใจแหละนะครับ ก็ลองดูนะครับถ้าเกิดเขารู้สึก safe หมายถึงว่ามันปลอดภัยนะครับ ก็คุยกับคนที่ไปรังแกคนอื่นว่าคุณควรจะต้องหยุดนะครับ แล้วก็ไปถามคนถูกรังแกว่าเขาโอเคไหมหรือยังไง แต่ถ้าเกิดมันไม่ได้เหมือนกับ ปลอดภัยนะครับ ก็ต้องคุยกับผู้ใหญ่นะบอกผู้ใหญ่ เพราะว่าบางทีไปช่วยก็จะโดนรังแกไปด้วยอีกคนหนึ่งนะครับคือพูดง่ายๆว่ามันอยู่ใน status ของเด็กคนนั้นนะว่าเด็กคนนั้นเนี่ยรู้สึกว่าเขาช่วยได้ไหมถ้าเขาช่วยได้ก็สามารถเข้าไปช่วยเขาได้ แล้วก็ช่วยเหยื่อที่ถูกรังแกนะครับ แต่ถ้าช่วยไม่ได้คือดูแล้วก็โหกำลังแย่เลยก็ต้องรีบไปบอกผู้ใหญ่นะครับ แล้วถ้าเขาเป็นเพื่อนในกลุ่มที่เพื่อนเราไปรังแกก็ต้องพิจารณาดูนะว่าคนแบบนี้เราควรคบเป็นเพื่อนไหมนะครับ ในมุมกลับกันถ้าเกิดลูกเรากลายเป็นคนบูลลี่คนอื่นนะลูกเราเป็นคนรังแกคนอื่นเขาบอกว่าอันเนี้ยพ่อแม่เจ็บปวดแหละเพราะว่าเราก็ไม่อยากให้ลูกเราเป็นแบบนั้นนะครับ อย่างแรกต้องบอกคุณครูก่อนนะครับเพราะว่าคุณครูเองเนี่ยเขาก็จะมีวิธีการบริหารจัดการในเรื่องนี้ ว่าลูกเราไปรังแกคนอื่นเนาะแล้วก็คุยกับลูกๆนะคุยแบบไม่ต้องไปจัดเขาไม่ต้องไปด่าไปว่าเขานะครับเขาก็บอกว่า คุยแบบ อะไรนะให้เห็นอกเห็นใจเขาอะเขาบอกว่าการที่เด็กๆไปรังแกคนอื่นเนี่ยมันเป็นสัญญาณว่าเด็กเนี่ยขาดความมั่นใจในตัวเอง หรือว่ารู้สึกทุกข์นะครับ ลองฟังเขาดีๆครับว่า มันมีปัญหาอะไรเขารู้สึกทุกข์เรื่องอะไรนะครับ แล้วก็ สนับสนุนให้ลูกเราเนี่ยทำในสิ่งที่ถูกต้องนะ แล้วทำให้เขามีความมั่นใจโดยที่ไม่ต้องไปรังแกคนอื่น ถัดไปนะครับ ถ้าลูกโดนเพื่อนๆบังคับให้ทำอะไรที่เขาไม่อยากทำนะ มีวิธีการยังไงบ้างในหนังสือก็แนะนำบอก make joke ก็ได้ทำเป็นขำๆแต่ว่าไม่ได้ทำนะแต่ทำแบบพูดโจ๊กไปเลยนะครับ หรือก็บอกเลยว่าเขาไม่อยากทำเรื่องนี้นะครับ หรือไม่ก็เฉยๆไปนะว่าเดินเดินหนีออกจากกลุ่มนั้น หรือไม่ก็ say no นะครับบอกว่าไม่ทำนะครับ หรือหาเพื่อนที่จะมาช่วยเรานะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นกลยุทธ์ แต่ว่าถ้าลูกเขาไม่ comfortable ต่างๆ ก็ลองมาคุยกับพ่อแม่หรือคุณครูดูนะครับ บางอย่างเนี่ยพอลูกเนี่ยบางทีโตขึ้นเนี่ยเขาก็ไม่อยากจะคุยกับพ่อแม่นะ ก็พ่อแม่ก็เข้าใจบางทีพ่อแม่ถามเยอะเกินไปลูกก็รำคาญนะแต่บอกเขาว่า ถ้าเกิดมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับ เช่น มันมีการบาดเจ็บเกิดขึ้นนะครับ หรือว่าไม่มีใครแบบ ไม่ยอมทำอะไรไม่แบ่งงานกันทำหรือทำหน้าทำพูดจาหยาบคายอะไรแบบนี้ถามเขาว่าถ้า เป็นแบบนี้ เขาจะทำยังไง เขาจะจัดการยังไง ลองคุยกับเขาดูนะ แล้วก็เปิด option ให้เขาว่าถ้ามันมีอะไรเนี่ย สามารถคุยกับพ่อแม่ได้ คือบางทีมันมีทั้งสองอย่าง คือเราก็ไม่อยากให้เขาเอาเรื่องเล็กๆน้อยๆมาทุกอย่างต้องฟ้องพ่อฟ้องแม่อย่างเดียว มันก็ไม่ใช่ บางอย่างเขาก็บริหารจัดการเองได้ก็โอเคนะครับ บางอย่างมันอาจจะ เป็น dilemma พ่อแม่เขาอาจจะหาทางออกไม่ได้ ก็พ่อแม่ก็มีส่วนช่วยนะ หรือคุณครูก็มีส่วนช่วยได้ อีกเรื่องบอกให้ลูกรู้นะ มันมีเส้นบางๆแบ่งบางอย่างอยู่ เช่น เป็นคนมั่นใจอะดี แต่ว่าเป็นคนชอบสั่งการอะไม่ดี เพื่อนไม่ชอบนะเป็นคนที่ภูมิใจในตัวเองดีนะครับ แต่ว่าเป็นคนที่ขี้โม้ show off อันนี้เพื่อนไม่ชอบนะ เป็นคนที่ เก่งเรียนเก่งทำเรื่องอะไรเก่งดี แต่ว่าเป็นคนที่ชอบแข่งขันว่าฉันต้องที่1ตลอดใครมานำหน้าฉันฉันเกลียดอย่างนี้ไม่ดีนะครับ หรือเป็นคนที่ มีความรู้เยอะเนี่ยดี แต่เป็นคนที่แบบว่ารู้อะไรฉันรู้หมดทุกเรื่องฉันโม้แหลกอย่างนี้ไม่ดีนะครับ ก็ต้องเข้าใจนะครับ อีกเรื่องครับคือถ้าลูกทำผิดสอนให้เขาเข้าใจนะว่า เราสามารถและควรจะขอโทษนะแล้วก็รับผิดชอบนะครับ ในสิ่งเหล่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย วิธีการขอโทษที่ดีเนี่ยคือเขาต้องเข้าใจก่อนว่าเขาทำอะไรลงไป แล้วเขาอยากจะทำให้มันดีขึ้นได้ยังไงนะครับ เพราะฉะนั้น อาจจะพูดว่าฉันเสียใจนะที่แล้วก็ฉันจะทำยังไงให้มันดีขึ้นได้นะครับ หรือว่าต่อไปฉันจะอะไรก็ว่าไปนะครับ อันนี้ก็จะช่วยให้เพื่อนเข้าใจเขาได้ดีขึ้นนะ อีกเรื่องคือถ้ามันไปด้วยกันไม่ได้นะคือสุดท้ายแล้วแบบว่าคนนี้ไม่ใช่ก็ สามารถเขาหยุดสามารถหยุดความสัมพันธ์ในการเป็นเพื่อน กันได้นะ แล้วอันนี้มันควรจะเป็นการตัดสินใจของเขานะไม่ใช่ว่าเราต้องบอกเขาว่าคนนี้คบได้คนนี้คบไม่ได้ไม่ใช่นะครับ ให้เขา บอกเขารู้ว่ามันก็ไม่จำเป็นว่าเราต้องเป็นเพื่อนกับทุกคนเนาะถ้าเขาไม่ happy เขาไม่อยากเป็นเพื่อนกับคนนี้ ก็หยุดความสัมพันธ์นั้นได้ แล้วก็ support เขานะครับ ถ้าเขาเลือกแล้วเขาคิดแล้วนะครับ ถ้าเขาขอเราให้เราเป็นคนจัดการเรื่องนี้นะครับ ก็ลองดูว่า จะจัดการยังไงนะครับ จะให้เขาพูด สอนให้เขาพูดยังไง หรือว่าเขียนจดหมายยังไงนะครับ ถ้าอะไรที่มันเป็น bad relationship ก็ควรที่จะหยุดนะครับ ควรที่จะ say no นะครับเรามีเวลาเยอะแยะกับเพื่อนๆที่ดีกับเรา สำหรับคุณพ่อคุณแม่เองนะ พยายามเปิดโอกาสให้เขาพูดคุยกับเราได้เสมอนะเราต้องเป็นที่พักพิงใจเขานะครับ แล้วเวลาเขาพูดอะไรเราสามารถให้ feedback เขาได้นะ ว่านี้พ่อคิดว่ายังไงแม่คิดว่ายังไงนะครับ ฟังเนี่ยฟังจริงๆนะครับ แล้วเข้าใจเขาอย่างจริงจัง ไม่ใช่ฟังเพื่อให้ได้ยิน แล้วเพื่อโต้ตอบกับลูกไม่ใช่ ต้องเข้าใจเขาอย่างจริงจังนะครับ คิดถึงเวลาตอนเราเด็กๆเหมือนกัน บางทีเรื่องเราเรื่องนิดเดียวเองไม่เห็นมีอะไรเลยจบอย่างนี้มันตัดบท สำหรับเด็กในเรื่องเพื่อนเป็นเรื่องใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นตอนเด็กๆเราก็เรื่องเพื่อนเราก็เรื่องใหญ่นะครับ ก็ จะเรียกว่าอะไรนะครับ ต้องให้ ความสำคัญกับเขาเราอยากให้ลูกๆเรามีเพื่อนที่ดีใช่ไหมอย่างที่ concept หนังสือเล่มนี้แล้วผมก็พูดอยู่ตลอดว่าตัวเรามีเพื่อนที่ดีไหมล่ะครับ ถ้าเรายังมีปัญหาการมีเพื่อนที่ดีเนี่ยเราจะไปสอนลูกก็ยากฮะเพราะว่าพ่อไม่เห็นมีตัวอย่างเลยพ่อเห็นพ่อทะเลาะกับเพื่อนทุกวันเลย อย่างเงี้ยก็ตัวเราก็ต้องดูนะครับ <laughs> ว่าเรามีเพื่อนที่ดีไหมนะ เรื่องเพื่อนของลูกเนี่ยบางทีเราต้องดูเหมือนกันนะว่าจังหวะไหนควรเข้าไปยุ่ง จังหวะไหนไม่ควรนะบางทีก็ต้องปล่อยเขาอิสระ แล้วก็อายุของลูกๆด้วยบางทีลูกๆเป็นวัยรุ่นเนี่ย ถ้าคุณพ่อคุณแม่เข้าไปยุ่งกับชีวิตส่วนตัวเขามากเขาก็อึดอัดใจนะ ลูกจะไปกับเพื่อนเดี๋ยวพ่อเดินตามไปด้วยเงี้ยมันก็ไม่ใช่นะก็ต้องระวังเรื่องนี้ด้วยนะครับ คราวนี้คำถามประเภทที่ว่าแล้วเกิดลูกเราไปคบเพื่อนบางคนที่เราไม่ค่อยชอบเลยทำไงเขาบอกว่าสุดท้ายเนี่ยมันควรจะเป็นการตัดสินใจของลูกนะ คือช่วยไม่ได้แหละคุณเราคนเราอาจจะชอบคนไม่เหมือนกันเขาชอบเราให้ information เขาเราบอกเขาเรียบร้อยแล้ว ก็ให้เขาจัดการบริหารจัดการเอง เพราะว่าถ้าเราจะพยายามไป control ว่าลูกจะต้องเลิกคบกับเพื่อนคนนั้นคนนี้นะส่วนใหญ่มันจะ backfire คือเขานอกจากไม่เลิกคบแล้วเนี่ยเขาจะไม่ชอบเราด้วย แล้วมีอะไรก็ปรึกษาเพื่อนอย่างเดียวเลยนะครับ เราก็จะถูกตัดออกจาก loop ทันทีเลยนะ ถ้าสมมุติสุดท้ายเขาไปไม่ได้กับเพื่อนคนนี้ อย่าไปพูดย้ำแบบเยาะเย้ยเขาบอกเป็นไงล่ะบอกแล้วโธ่อย่าทำนะครับ มันไม่ดีนะครับ ก็ทำให้ลูกก็อึดอัดกับเรามากมากกว่านะ ก็มีหลายเรื่องเลยนะครับที่มันเป็นเทคนิคนะครับผมก็คัดเลือกมานะครับ เพื่อจะได้ไม่ยาวเกินไป แต่ว่าถ้าท่านใดสนใจอยากจะอ่านเข้าใจว่าไม่มีแปลไทยนะ ชื่อหนังสือชื่อ Help Your Child Make Friends นะครับ ของคุณ Poppy O'Neill นะฮะผมซื้อมาจาก Asia Book คือเวลาซื้อหนังสือแนวแนวนี้มันก็กว้านมาตรงแบบประมาณว่ามันวางอยู่ 3-4 เล่มอะไรเงี้ย เห็นแล้วก็เออดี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 หยิบมาอ่าน เพราะว่าเป็นคนก็ชอบอ่านหนังสืออยู่แล้วมุมนึง แล้วก็การอ่านหนังสือเกี่ยวกับลูกเนี่ยมันก็ใช้ประโยชน์ได้จริง ๆ นะครับ โอเค แล้วเราพบกันในตอนถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.